มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นที่นี้ครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอนำเสนอเป็นการรายงานความคืบหน้าของการรับสมัครทางด้านสอบต.นะครับสมาชิกสอบต.และก็นายกอบต.ซึ่งก็มีคนที่ผมรู้จักหลายคนนะฮะลงสมัคร นายกอบต.และก็สอบต.ด้วยครับนะฮะซึ่งก็ ส่งเสียงเชียร์ไปนะฮะเชียร์เพื่อน ว่าขอให้สมหวังนะครับขอให้สมหวัง ก็ปรากฏว่ามีข่าวเริ่มต้นจากข่าวที่น่ารักน่ารักก่อนครับ นั่นคือมีผู้สมัครรายหนึ่งครับ เกษียณอายุราชการมาแล้ว8ปีและก็สะสมเงินทองครับเพราะว่า8ปีนี้ก็ว่างเว้นไปจากการสมัครอบต.นะครับ ทางด้านท่านนี้ก็เก็บสะสมเงินทองมา8ปีครับเป็นเหรียญบาทนะฮะเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทนะครับไปสมัคร ลงนายกอบต.ครับแต่ว่าใช้เงินเหรียญทั้งหมดครับสมัครเป็นเงิน 2,500 บาทครับเป็นการสร้างสีสันให้แก่การสมัครครั้งนี้แต่ว่าสร้างความอึดอัดหาวเรอให้แก่ทางด้านผู้รับสมัครเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าต้องนั่งนับเหรียญกันนะครับแต่ว่าโชคดีหน่อยนึงคือไปสมัครวันที่2นะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าบางตาแล้ว ไทยรัฐนำเสนอบอกว่าอดีตข้าราชการหอบเหรียญนะครับ 2,500 บาทสะสมมาตลอด 8 ปีลงสมัครนายกอบต.เป็นการสร้างสีสันเลือกตั้งครับ เจ้าตัวเผยสะสมและก็รอคอยมานานกว่า 8 ปีกว่าที่รัฐบาลลุงตู่จะประกาศให้มีการเลือกตั้งครับ เป็นการรับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวันที่ 2 หลังจากที่มีการเว้นวรรคมานานถึง 8 ปีได้มีหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์ครับนะหนุ่มใหญ่วัย 68 ปีนะแทนที่จะเรียกว่าปู่หรือว่าคุณตานะครับเรียกว่าหนุ่มใหญ่ให้กำลังใจอย่างเต็มที่เลยนะ วัย 68 ปีเป็นอดีตข้าราชการครูหอบเงินเหรียญที่สะสมไว้จำนวน 2,500 บาทครับมาเป็นค่าลงสมัครในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ซึ่งบรรยากาศของการรับ เลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลซับเปิบนะครับและก็ตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซับเปิบเป็นวันที่2นะฮะเป็นวันที่2ของการเปิดรับสมัครโดยมีนายไพบูลย์ สุทัศน์ครับตามรูปนี้ครับอายุก็68ปีนะฮะ อดีตข้าราชการครูอยู่ที่บ้านเลขที่3หมู่9ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งนำเงินที่สะสมเอาไว้ตั้งแต่เกษียณอายุราชการครูมานาน8ปีมาใช้เป็นค่าสมัครครับก็มีทั้งเหรียญ1บาทเหรียญ2บาทเหรียญ5บาทก็เหรียญ10บาทโชคดีหน่อยที่ไม่มีเหรียญ50สตางค์และก็เหรียญสลึงครับไม่งั้นก็คงจะยุ่งยากปวดหัวมากยิ่งขึ้น รวมเป็นเงินแล้วก็ 2,500 บาทครับจากกระปุกออมสินที่เก็บสะสมไว้หลังเกษียณ นะฮะจากความเป็นครู ใส่กระเป๋าสะพายเป้เซสัดมาเลยครับผมเดินมาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล โดยทางด้านนายไพบูลย์ได้ยื่นเหรียญทั้งหมดครับน่ ให้แก่ทางด้าน ให้แก่ทางด้านเจ้าที่ที่รับสมัครครับโอ้ท่ามกลางความตกตะลึงพึงเพลิดของเจ้าที่ครับที่รอรับสมัครอยู่ครับ พอเป็นอย่างนี้ทางด้านผู้ที่เป็นเจ้าที่ก็เลยมีการระดมสรรพกำลังมาช่วยกันครับช่วยกันนับครับ อย่าถือสาเพิ่นเด้อว่าท่านเพิ่นเป็นคนขยันเก็บสะสมเหรียญบาทเหรียญ2บาทเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทมา8ปีได้นี่ว่าท่านพี่น้องซอยกันนับเด้อแบ่งไปหมวดนี่หมวด1บาทหมวด2บาทหมวด5บาทหมวด10บาทแบ่งกันไปซอยกันนับครับ แต่ รายงานข่าวเองก็ไม่แจ้งว่าใช้เวลานานนับในกี่ชั่วโมงนะครับ 2,500 บาทนี่ครับ ปรากฏว่าครบถ้วนพอดีกับค่าสมัครนะครับ หลังจากนั้นก็มาตรวจสอบเอกสารแล้วก็ เจ้าตัวเองก็เปิดเผยบอกว่าที่นำเหรียญหยอดกระปุกมาลงสมัครเลือกตั้งครั้งนี้เป็นความตั้งใจไว้แล้ว ต้องการสะสมเหรียญนานถึง8ปีเพราะว่าสนามเลือกตั้งอบต.ได้เว้นระยะไปนานเหมือนกันครับ โดยทางด้านคุณไพบูลย์เองก็บอกว่าวันนี้เดินทางมาคนเดียวพร้อมจักรยานยนต์คู่ใจนะลงสมัครในตำแหน่งนายกอบต.เอิ้นบัวติงนี่ครับอยากมารับใช้ประชาชนเพื่อการพัฒนาตำบลซับเปิบให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไม่ใช่ว่า เข้ามาสมัครเพื่อ สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ไม่ใช่นะครับผมนะฮะไม่ใช่ว่าสร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่นี้เพราะว่าเพิ่งลงสมัครเป็นครั้งแรกครับ ก็หวังว่าจะทำให้อบต.นี้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าโดยสะสมเงินเหรียญรอตั้งแต่เกษียณราชการปี 2556 สะสมเรื่อยมาเนี่ย นานถึง8ปีเรียกว่าน้องๆคุณนพพรเลยนะเนี่ยเพราะผมเองก็ early มาตั้งแต่ปี 2555 นะครับ เพื่อจะเอาเงินมาสมัครนายกอบต.ซับเปิบในวันนี้ครับวันที่ 12 ตุลาคมเป็นเงินจำนวน 2,500 บาท ซึ่งก่อนเข้ามาก็ได้ทำความเคารพพระพรหมสี่ทิศกับและก็ไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ของอบต.ซับเปิบ พร้อมขอพรจากพระพุทธในห้องรับสมัครก่อนจะลงสมัครได้เบอร์ 4 แสดงว่า คุณไพบูลย์สุทัศน์นี่คือไม่ได้เป็นชาวพุทธนะฮะ เพราะว่าชาวพุทธนี่ไม่หวังพึ่ง บารมีจากภายนอกนะครับต้องหวังพึ่ง บารมีของตนเองที่สั่งสมมาความดีความงามที่สั่งสมมาอันนี้ยังไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทางด้านภายนอกอยู่อาศัยอำนาจจากภายนอกอยู่นะฮะนี่แสดงว่าไม่ใช่ชาวพุทธแท้ครับ แล้วก็บอกคุณไพบูลย์เองก็บอกว่าคุณนพพรจะให้ผมพูดต่อแล้วคุณนพพรจะพูดเองนะครับ นะฮะ วันนี้เงียบเหงาหน่อยนึงคุณนพพรเพราะว่าเป็นวันที่2แล้วในการสมัครสำหรับสโลแกนของผมก็คือมุ่งพัฒนาไม่แสวงหาประโยชน์ไม่ใช่ว่าสร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่นะครับไม่ใช่มุ่งพัฒนาไม่แสวงหาประโยชน์จริงใจพบง่ายอาสารับใช้ประชาชนนั่นคุณไพบูลย์นะฮะก็กล่าวทิ้งท้ายครับ ทีนี้เราไปดูว่ายอดผู้สมัครนะครับเป็นอย่างไรนะครับไทยรัฐเขาก็มีการรายงานแจ้งมาว่าเอาเฉพาะวันแรกนะ ล่าสุดนี้ที่ผมได้มานี้ดูเหมือนว่าอุบลเราติดอันดับนะฮะ Top five นะครับของผู้สมัคร นายกและก็สอบต.ครับมากที่สุดของประเทศไทย จำไม่ได้ว่าอยู่อันดับ3หรือว่าอันดับ4ของประเทศไทยนะฮะ ในการรับสมัครนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากทางด้านของ บังเอิญว่าผมพยายามที่จะโหลดมาแล้วมันโหลดไม่ได้ครับผมโหลดไม่ได้ก็เลยไม่สามารถที่จะรายงานได้เอาเป็นว่าเอาเฉพาะยอดที่สมัครวันแรกก็แล้วกันนะครับ กกต.มีการเปิดยอดรับสมัครสอบต.และก็นายกอบต.วันแรกทะลุไป 98,398 รายครับโอ้ยแสดงว่ามีคน จิตอาสาอยากช่วยเหลือพี่น้องป้องปายนะครับ มากเหลือเกินครับ โดยทางด้านคณะกรรมการเลือกตั้งเปิดเผยบอกว่าการรับสมัครรับเลือกตั้งสอบต.และก็นายกอบต.นะครับระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมก็คือทั้งสัปดาห์แล้วครับ เฉพาะวันที่ 11 ตุลาคมซึ่งเป็นวันแรกครับของการเปิดรับสมัครมีผู้สมัครสมาชิกสอบต.และก็นายกอบต.ครบทั้ง 76 จังหวัดครับจากจำนวนองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสิ้น 5,300 แห่งนะครับโดยมีผู้สมัครวันแรกรวมแล้วนะครับ 98,398 รายจำแนกได้ดังนี้ครับ 1 คือผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสอบต.จำนวน 88,835 รายผู้สมัครเป็นนายกอบต.จำนวน 9,563 รายนะแสดงว่า เมืองไทยไม่เคยสิ้นคนดีครับมีคนกระตือรือร้นนะครับอยากจะเป็นสอบต.อยากเป็นนายกอบต.อยากรับใช้ <coughs> พี่น้องประชาชนอย่างมากมายครับ สำหรับจังหวัดที่มียอดรวมผู้รับสมัครเลือกตั้งสอบต.และก็นายกอบต.มากที่สุด 5 อันดับแรกนะครับเฉพาะวันแรกนะ อันดับหนึ่งนี้คือนครราชสีมาครับมีผู้สมัครนายกอบต. 440 รายสอบต. 4,969 รายรวมเป็น 5,409 ราย อันดับ 2 ได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ครับมีผู้สมัครนายกอบต. 247 รายสอบต. 2,778 รายรวมเป็น 3,025 รายอันดับ 3 นี้ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์นะครับมีผู้สมัครนายกอบต. 219 รายสอบต. 2,474 รายรวมเป็น 2,693 รายอันดับ 4 ได้แก่จังหวัดขอนแก่นครับมีผู้สมัครนายกอบต. 270 รายสอบต. 2,353 รายรวมเป็น 2,623 รายและก็อันดับ 5 ครับได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์มีผู้สมัครนายกอบต. 192 รายสอบต. 2,310 รายรวมเป็น 2,502 รายครับอันนี้เฉพาะวันแรกนะครับแต่ถ้าเผื่อจันทร์พุธศุกร์นะครับ3วันรวมแล้วปรากฏว่าอุบลเราติดอันดับใน top five ครับเป็น1ใน 5 จังหวัดที่มีผู้สมัครสอบต.
และก็นายกอบต.มากที่สุดของประเทศไทยอยู่ลำดับที่5ครับ นะฮะ ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้ครับถามว่าสมัครแล้วมีแนวปฏิบัติอย่างไรบ้างนี่ผมเองก็เป็นห่วงนะถ้าเผื่อไม่รู้กฎกติกาแล้วอาจจะทำให้ทำผิดกฎกติกาได้ถ้าเผื่อฝ่าฝืนนะครับโดนโทษจำคุกแล้วก็ปรับด้วยนะครับ เราไปดูกันครับนะฮะว่าโทษกกต.เขาวางกรอบเอาไว้อย่างไรบ้างครับ กกต.ย้ำแนวปฏิบัติหาเสียงเลือกตั้งอบต.หากฝ่าฝืนระวังโทษจำคุกและก็ปรับเงินนะครับ โดยจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทครับ ขณะภาพรวมรับสมัครวันแรกก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ โดยทางด้านสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประชาสัมพันธ์หาเสียงเลือกตั้งการปิดประกาศและก็ติดแผ่นป้ายของผู้สมัครและก็ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งในการหาเสียงเลือกตั้งอบต.สรุปนะฮะมีเนื้อหาสาระดังนี้ครับ โดยบอกว่าตามที่กกต.มีมติเห็นชอบในหลักการตามแผนของการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การส่วนตำบลและก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโดยกกต.ได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสอบต.และก็นายกอบต.ประกาศเมื่อวันที่1ตุลาคมให้มีการรับสมัครระหว่างวันที่11ถึง15ตุลาคมแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่28พฤศจิกายนนั้นนะครับ ทางด้านกกต.ขอให้ข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางของการปฏิบัติในการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.และก็นายกอบต.เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย คำว่าผู้สมัครหมายถึงผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็น สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยหาเสียงหมายความว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ได้รับการว่าจ้างจากผู้สมัครให้เข้าร่วมกิจกรรมในการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งตลอดระยะเวลาหรือช่วง ระยะเวลาหนึ่งเป็นบุคคลที่ได้รับการแจ้งรายละเอียดหน้าที่และก็ค่าตอบแทนต่อกกต.จังหวัดยกเว้นบุคคลในครอบครัวได้แก่สามีภรรยาหรือบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายอันนี้คือไม่ต้องแจ้งครับผมถ้าเป็นสามีภรรยาหรือว่าบุตรนะครับ 1. ระยะเวลาของการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งและก็ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้ง ผู้สมัครรับเลือกตั้งและก็ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งสามารถหาเสียงเลือกตั้งได้ตั้งแต่วันที่คณะกรรมการเลือกตั้งได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดส่วนตำบลและก็นายกอบต.ก็คือเริ่มได้ตั้งแต่วันที่1ตุลาคมเป็นต้นไปครับ จนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนการเลือกตั้ง ก็คือจนถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับของวันที่ 26 พฤศจิกายนก็เริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคมจนถึง 18 นาฬิกาของวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ อันนี้หาเสียงได้เลยครับ 2. การจัดทำและก็การปิดประกาศหรือว่าการติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง 2.1 ให้ผู้สมัครที่ประสงค์จัดทำและก็ปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งหรือว่าจัดทำและก็ติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับหาเสียงเลือกตั้งจะต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ครับ ตัวใบประกาศครับมีความกว้างไม่เกิน30เซนและก็มีขนาดความยาวไม่เกิน42เซน แผ่นป้ายมีความกว้างไม่เกิน130เซนมีความยาวไม่เกิน245เซน ส่วนรายละเอียดของประกาศหรือว่าแผ่นป้ายประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงนะครับ ให้ผู้สมัครสามารถระบุชื่อรูปถ่ายหมายเลขประจำตัวผู้สมัครชื่อของพรรคการเมืองสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองสัญลักษณ์นโยบายของผู้สมัครคติพจน์คำขวัญข้อมูลประวัติเกี่ยวกับผู้สมัครพร้อมระบุชื่อตัวชื่อสกุลที่อยู่ของผู้ว่าจ้างผู้ผลิตจำนวนวันเดือนปีที่ผลิตไว้บริเวณที่เห็นได้ชัดเจนของประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งและก็แผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง ในกรณีที่นำข้อมูลเกี่ยวกับพรรคการเมืองข้างต้นหรือการนำภาพบุคคลเพื่อใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งจะต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลหรือว่าพรรคการเมืองนั้นและต้องไม่ขัดต่อมาตรา 34 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นปี 2562 อาจนำภาพผู้สมัคร รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ เดียวกันนี้ครับมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งก็ได้ความหมายก็คือว่าถ้าเผื่อท่านจะเอาหัวหน้าพรรค นะครับมาใช้ประกอบในการหาเสียงมีรูปภาพต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลนั้นหรือว่าถ้าเผื่อท่านลงสมัครนายก ลงสมัครสอบต.ท่านก็สามารถที่จะนำเอาภาพของผู้สมัคร นายกอบต.มาประกอบด้วยก็ได้หรือว่าจะเอาภาพของหัวหน้าพรรคการเมืองที่ตนเองสังกัดอยู่มาประกอบด้วยก็ได้ครับผม ส่วนจำนวนของประกาศและก็แผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งที่ผู้สมัครจัดทำได้ครับประกาศไม่ ตัวใบประกาศนะฮะ ตัวใบประกาศจำนวนนี้ต้องไม่เกิน5เท่าของจำนวนหน่วยเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนแผ่นป้ายประกาศไม่เกิน3เท่าของจำนวนหน่วยเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ความหมายคือว่าถ้าเผื่อเกิดว่าจำนวนหน่วยเลือกตั้งมีอยู่5หน่วย ประกาศก็ไม่เกินประกาศต้องไม่เกิน25แต่ว่าถ้าเผื่อแผ่นป้ายนะครับถ้าเผื่อหน่วยเลือกตั้งมี5หน่วยก็ไม่เกิน15นะฮะประมาณนี้ครับ ทั้งนี้การกำหนดจำนวนหลักเกณฑ์วิธีการและก็สถานที่ปิดประกาศหรือว่าติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งในแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นให้เป็นไปตามประกาศที่คณะกรรมการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นเป็นผู้กำหนด ส่วนบทลงโทษทีนี้ครับการปิดประกาศหรือว่าติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งจะกระทำได้เฉพาะในสถานที่รวมทั้งมีขนาดและก็จำนวนไม่เกินตามที่กกต.หรือผู้ซึ่งคณะกรรมการเลือกตั้งมอบหมายกำหนดหากฝ่าฝืนโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 132 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นปี 2562 ครับ นี่เป็นการกำหนดขอบเขตออกมานะครับเป็นอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วก็มีอีกนิดหนึ่งครับ มีอีกนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าเผื่อมีผู้ช่วยหาเสียงมีกองเชียร์นะครับจะต้องมีมาตรการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามประกาศของแต่ละจังหวัดด้วยนะฮะตามกรรมการของแต่ละจังหวัดด้วยต้องคำนึงในเรื่องของเรื่องนี้ด้วยครับนี่เป็นข้อมูลจากทางด้านกกต.นะครับ แม่เสียดายเวลาหมดแล้วนะครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครมีรถต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์ไปที่นี่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ครับ เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับ แล้วก็รวมไปถึงทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อนะครับท่านสามารถที่จะเลือกได้ทั้งรมดำไม่รมดำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยครับเปลี่ยนโช้คอัพหรือว่าจะเติมลมไนโตรเจนครับ ไปที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับคุณกัญญาเองก็รับปากรับคำเป็นมั่นเหมาะบอกว่าจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านกลางยา ตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐหรือว่าจะเป็นฝั่งวารินก็ เรืองทวี5แยกวารินนะครับของแท้จากตราดต้องทีมงานคลีนเรดิโอนะครับคนที่เคยใช้น้ำมันเหลืองแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นมานะครับพอมาใช้น้ำมันเหลืองของแท้จากตราดนะครับจะบอกว่าโอ้ยจังสีนะแม่จังเอิญว่าน้ำมันเหลืองแหน่ครับ ใช้แล้วแรงถึงใจครับนะฮะ ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็ยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยต้องพกพาประจำครับถูกใจมากครับ ส่วน Easy นะครับ Easy เองก็เป็นสาร full synthetic ครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินส.สักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมือง อุบลเซอร์วิสถนนคลังอาวุธฝั่งวารินก็เรืองทวี5แยกวารินร้านแสนลักออโต้เซอร์วิสตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ และก็ฝั่งเมืองลืมไป CVN นะครับทางไปแมคโครด้านซ้ายมือครับ นี่คือสินค้าไทยคุณภาพส่งออก Easy ผมเองก็รถทุกคันของผมใช้ Easy ด้วยความมั่นใจครับ เช้าวันนี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้นะครับ ช่วงบ่ายนะครับเจอกับผมนพพรและคุณชลทิศอีกครั้งหนึ่งในช่วงของนพพรคุยข่าวภาคบ่ายเช้าวันนี้ขอให้มีความสุขสดชื่นตลอดทั้งวันครับสวัสดีครับ